สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจียวไข่นะคะธรรมดาแบบไม่ธรรมดาวันนี้เราจะมาเจียวไข่แบบเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง เจียวไข่ วิธี ของพี่ชายกับเจียวไข่ธรรมดาทั่วไปว่ามันใช้น้ำมันแตกต่างมากน้อยเพียงใดนะคะ เราจะใช้ ไข่ไก่สามฟองนะคะเปรียบเทียบ นะอันแรกเดี๋ยวเราจะ เอาไปเจียวแบบสูตรพี่ชาย นะคะสูตร ของพี่ชายนะเจียวไข่ธรรมดาค่ะ ใส่ หนึ่งใส่ผงปรุงรสรสหมูไปหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนชา บีบมะนาวลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อเพิ่มความฟู นี้ ตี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 ไข่ เอ่อเริ่มทอดเดี๋ยวเราจะเริ่มทอดแบบสูตรของพี่ชายก่อนนะคะของพี่ชายเมื่อกี้เราตวงน้ำมันไปแล้วนะคะสองร้อยมิลลิลิตร ใส่เทน้ำมันลงไปค่ะ เราจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ
ขออภัยนะคะ ใช้น้ำมันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร
ตอนนี้เรายังไม่ตั้งไฟยังไม่เปิดแก๊สนะคะยังไม่เปิดไฟนะอ่าใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็ เทไข่ลงไปเลย เขาบอกว่าวิธีวิธีนี้ ไข่เจียวจะกรอบและไม่อมน้ำมันอ่าจากที่เราใส่น้ำมันเยอะๆไปตรงนี้เดี๋ยวเราจะทอดแล้วเราจะมาดูว่าน้ำมันมันจะเหลือเท่าไหร่แล้วเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับวิธีการทอดทั่วไปที่เราทอดทอดกันนะคะเสร็จแล้วก็เปิดแก๊สค่ะแก๊สที่เราใช้จะเป็นแก๊สอ่อนนะคะอ่อนค่อนข้างอ่อน อ่า ไฟอ่อนใช้ไฟอ่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมคะมันจะเริ่มเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไข่เจียวธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะ จะบอกก่อนว่าสูตรเนี้ยตอนนี้กำลัง ฮิตกันตอนกำลังเป็นที่นิยมกันหลายทำกันหลายคลิปเลยนะคะซึ่งสูตรนี้ก็ได้มาจากพี่ชายนะคะซึ่งเขาทำร้านอาหารแล้วบังเอิญว่าคนคนเยอะใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็เลยเขาลืมเปิดเปิดไฟนะเตาแก๊สแล้วเขาก็รีบแล้วก็เทไข่ลงไปทั้งที่ไม่เปิดไฟนะคะพอเขาเทไปเอ๊ะแล้วจะทำยังไงมันเทลงไปในน้ำมันแล้วเขาก็เลยเปิดไฟทีหลังแล้วก็ค่อยๆมันก็จะ ค่อยๆฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นวิธีการใหม่ที่เขาค้นพบโดยบังเอิญนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเออ มันจะ ไม่อมน้ำมันนะคะมากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะสูตรเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเป็นสูตรที่ไม่อมน้ำมันแล้วก็อ่าจะกรอบด้วยนะคะที่เอามาทำเนี้ยไม่ได้เอ่อไม่ได้ที่จะดูว่ามันแค่กรอบแค่ไม่อมน้ำมันแต่เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างการเจียวไข่ธรรมดามันใช้น้ำมันไปเท่าไหร่แล้วการเจียวไข่แบบเนี้ยใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะคะหลังจากที่ทอดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวัดกันดูว่ามันจะเหลือน้ำมันเท่าไหร่ เนาะ กิ้งกิ้งด้วยนิดนึงนะคะเอาเอาไข่ที่ไอ้นี่ออกมา อ่า ดูด้านข้างด้านล่างด้วยนะคะ อ่าเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมคะเหลืองแล้ว ตรงนี้เห็นไหมคะเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว กลับแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะฟู แค่นี้ก็รู้ว่าฟูสังเกตน้ำมันนะคะดูว่าน้ำมันยังเยอะอยู่ใช่ไหมคะอ่ายังเหลือเยอะอยู่เลย เดี๋ยวหลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วเราจะ เอาน้ำมันไปตวงนะคะดูว่ามันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าเราทอดทานปกติเราก็จะใส่หมูสับด้วยก็ได้นะคะใส่ผักอื่นๆที่เราทอดไข่เจียวตามปกตินะคะเราก็ใส่เพิ่มเติมไปนะคะแต่อันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่าต้องการจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะระหว่างไข่ไข่ดูไข่เจียวธรรมดาปกติเนี่ยเปรียบเทียบทั้งสองแบบนะคะเราก็จะควบคุมเนาะไข่ไม่ใส่ไม่ใส่เอ่อพวกไม่ใส่ผักไม่ใส่หมูนะคะแต่ถ้าใครจะทำทานเองเนี่ยไปใส่ใส่หมูสับใส่ผักใส่อะไรได้เลยนะคะอ่ะดูเหลืองหรือยังคะโอ้เหลืองแล้วค่ะ พลิกให้ดูนะคะอ่า นี่ค่ะเหลืองแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยนะคะเวลาเราตักขึ้นก็ตักให้มัน เอ่อเอาน้ำมันออกนะคะ ตักเอาน้ำมันออก เห็นไหมคะว่าน้ำมันยังเหลืออยู่เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบว่ามัน ปริมาณที่มันหายไปน่ะ มันมีมันหายไปเท่าไหร่ นะคะหายไปพอๆกับปริมาณที่เราเจียวไข่ปกติหรือเปล่านะคะ อ่ะเอาน้ำมันออกส่วนหนึ่ง อ่ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไข่เจียว กรอบไหมคะตัวนี้จะกรอบ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีน้ำมันติดมาเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะอันนี้เราก็ซับๆเอาแต่ว่า ข้างในน้ำมันนะมันจะไม่อมน้ำมันมันไม่ดูดน้ำมัน นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะทดสอบเปรียบเทียบดูกับการเจียวไข่ธรรมดาที่เราตั้งกระทะร้อนก่อนแล้วเราก็เทไข่ลงไปนะคะเปรียบเทียบกันว่าใช้ปริมาณน้ำมันไปเท่าไหร่
ค่ะ นี่คือน้ำมันที่เราใช้ไป นะคะจากการทอดของสูตรพี่ชายเมื่อกี้ จะสังเกตดูว่าเริ่มแรกที่เราใช้น้ำมันทอดนะคะก็เกือบสองร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันพอเราทอดเสร็จน้ำมันที่เหลือนะคะก็ หายไปส่วนหนึ่งนะคะหายไปส่วนหนึ่งก็ไม่ถึงมันไม่มันไม่เท่าเดิมแต่หายไปนิดเดียว ก็ประมาณจากขีดตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร นะคะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร ที่มันยัง เหลืออยู่นะคะเปรียบเทียบกับน้ำมันก่อนที่เราจะทอดเมื่อกี้เกือบสองร้อยมิลลิลิตร ก็ประมาณได้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะซึ่งน้ำมันมันหายไปนิดเดียวเนาะเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับอีกสูตรหนึ่งนะคะที่เราทอดกันธรรมดาทั่วไปเนาะ
ใช้เหมือนกันค่ะเท่ากันคือใช้ไข่สามฟองนะคะเราจะเปรียบเทียบนะ ตอนนี้เราจะควบคุม ที่ให้มันเหมือนกันก็คือปริมาณไข่ใช้จำนวนสามฟองเท่ากัน หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยหนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวลงไปนิดหน่อย อ่ะแล้วก็ ตีไข่
นี่คือ ปริมาณน้ำมันที่เราจะใช้ในการทอดไข่เจียวธรรมดานะคะเราจะใช้ประมาณเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรเนาะเราจะไม่ใช้น้ำมันมากนะคะสำหรับไข่สามฟองเพราะว่า มันก็จะ อมน้ำมัน เยอะเหมือนกันเนาะเราจะเปรียบเทียบดูว่ามันเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรเนี่ยมันจะหายไปหมดหรือเปล่านะคะ
เทน้ำมันใส่กระทะเลยนะคะ นี่เราเปิดแก๊สก่อน อ่ะอันนี้ใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟ ปานกลางค่อนข้างแรงเนาะ สังเกตมีควันขึ้นแล้วนะคะมีควันขึ้นแล้วเราก็ นำไข่เจียวลงไปเลยค่ะ อ่า ไข่ที่ตรงกลางออกนะคะ เดี๋ยวมันจะ ไม่สุกนะคะ อืม เห็นไหมคะ จะไวกว่า อ่า สุกแล้วได้ที่แล้วก็เราเอาเหลือง เอาเป็นเหลืองแค่นี้นะคะพอแล้วเนาะ ปิดแก๊สค่ะ ก็ เดี๋ยวรอน้ำมัน เราเอาน้ำมันออกก่อนนะคะ อ่า ดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ เห็นไหมคะ สังเกตดูว่าน้ำมันมันจะหายไปหมดเลย มันจะเหลือไว้แค่นิดเดียวเอง แล้วส่วนไข่ก็จะอมน้ำมันอยู่ข้างในนะคะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ นี่คือไข่เจียวที่เราทอด นะคะ เหลือนิดเดียว นี่นะคะคือผลงานการทอดไข่เจียวของเรานะคะ เปรียบเทียบกันระหว่างการใช้น้ำมันนะและวิธีการทอดสองวิธีนะคะ ฝั่งนี้เป็นวิธีการทอดแบบปกติ ส่วนฝั่งนี้เป็นวิธีการทอดแบบของพี่ชายนะคะ สูตรใหม่
วิธีการทอดแบบสูตรของพี่ชายจะใช้น้ำมันไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดปกติจะใช้ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ก็พิจารณาดูนะคะสำหรับใครที่จะเลือกใช้แบบไหนนะคะ สายสุขภาพแนะนำทอดแบบพี่ชายนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อยากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ